ก็จะเป็นร้านตัดผมสยองขวัญ เอ้า อย่าเข้ามาสิพ่อหนุ่ม คุณป้าไปรออยู่ตรงนั้นก่อนเลย ฉันจะตัดผม ไหนสวยแกเดิมใช่ไหม มานี่แหละ ฉันจะตัดตาแก เฮ้ย ฉันพูดเล่น ฉันแค่หลอกเล่น นี่ลุงจะขอทำหน่อย แบบทิป แบบทิปในตัว สปอนบ๊อบ ไอ้เพื่อนอยู่ไหนวะ อยู่นี่ เฮ้ย พี่เป็นตัวอะไรกันเนี่ย พี่เป็นคนนะ ไม่ใช่อะไร พี่จะตัดผมเนี่ย ร้านตัดผมฉันเหรอ นั่นมันตัดผม ร้านตัดผมพี่เหรอ นั่นมันสปอนบ๊อบ แกเป็นคนชัดๆ ไอ้แก ดูก่อนสิ เป็นคนชัดๆ แกตายแน่ ไอ้สม ชับ จนผู้หญิงคนนั้นได้เสียชีวิตตาย แอะ เสร็จฉันแน่ ฉันเป็นฆาตกร เอ้า นั่นมันตัดคอคนชัดๆ ใครอยากโดนตัดอีกปะ ตัดผมเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัดผม เพื่อน ฉันเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย แต่แค่ฉันน่ะปลอมเป็นผู้ชาย อ้าว คุณเป็นผู้หญิงเหรอ ฉันนึกว่าเป็นผู้ชาย ผู้ชายบ้า ลุง ไอ้ตาแก่ แกก็ต้องโดนอีกคน รีบหนีไปซะไอ้เพื่อน ว้าย รีบหนีไปแจ้งความ ใช่แล้วด้วย ฉันจะตัดอีก แกโดนตัดอีกปะ เฮ้ย เด็กก็ไม่เว้น แกก็ด้วย น้องข้าวหอมตายแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เขายังไม่ตาย แกก็ตาย